สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมในรายการ บาสโช TV วันนี้เรามา cast เกม อาร์ โอ วี กันนะฮะนี่ก็เป็น skin ใหม่ของ ฉันนั่นเอง นี่กล่องมหัศจรรย์นะฮะมีตัวใหม่เข้ามานะเพิ่งเข้ามาเมื่อแล้วก็มีกล่อง Golden Box นะฮะ อืมจะมีรุ่นลับฮีโร่ถาวรนะฮะ แล้วเราก็ต้องเข้ามารับเพชรก่อนครับ ซึ่งผม อยากจะบอกนะตอนนี้ผมไม่ได้ค่อยได้เติม เดี๋ยวผมจะไปเปิด Golden Box กัน โอเคผมจะมาเปิด Golden Box รอสักครู่ครับ นี่ผมอ้าวคุณพีดีเกมเมอร์ก็มานะ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ
นี่นะเสียงคุณพีดีเกมเมอร์ชัด
ไม่สบาย
ๆแล้วเราก็จะมาซื้อ Golden Box กัน ซื้อเท่าไหร่เรามีตังค์อยู่เก้าพันกว่า เราจะซื้อให้หมดไปเลย
ไม่รู้ว่าบาสพีบีมันแค่เกมเนี่ยไม่ได้ชวนมันเล่นถังโจรสลัดครับซื้อมาแล้ว
เหรอครับ เนี่ยฮะ
ยี่สิบบาทครับ
แล้วก็เปิดเลยครับ
เล่นอะไร
มึงนี่ฮะแล้วเราก็จะมีแต่เช่าเท่านั้นนะแล้วเราไม่มี
เกมอะไรเนี่ย
สนิทแล้วก็มีแล้วเหมือนกันนะอันนี้แคทเกม
อ่า
อาร์ โอ วี ครับ
เช่นเดิม
เราได้แต่เช่าหมดเลยนะเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรครับ และเราก็จะมาเล่นกันผมจะมาเล่นให้ดูตาหนึ่ง ไม่ได้จ่ายวันนี้ไม่ได้จ่าย นี่มาแคสเอง เราก็จะมาเล่น ห้าวี ห้า กันนะฮะ
โอเคผมไปแล้วเดี๋ยวถ้า คุณจะไปเล่น
โอเคแล้วผมก็มีเพื่อนมากมายไม่มีใครเล่นเลยผมก็เล่นคนเดียวก็ได้
คุณสลับเข้าไปได้นะครับ
อ่ะฮะ โอเค ผมก็ จะมาเล่นให้ดูสักตาแล้วกัน ซึ่งผมจะใช้อันยอนฮันซยอนนะฮะ ผมจะใช้ เดี๋ยวผมดูก่อนนะตัวอะไรดี ทดลองใช้เหรอ ใช้ หย่อนหย่อนโดนแย่ง เนี่ย ใช้เมอร์เกตก็ได้ ผมอยากจะบอกนะว่า ผมอยากจะบอกนะว่ามาแกนผมใช้ไม่เป็น มาแกนก้าผมใช้ไม่เป็นนะฮะ ไอเทมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ยังไงผมนี่จะเคยใช้ นะฮะ ครั้งแรก ใครอะ โอเคเดี๋ยวเราก็รอแป๊บนึงครับ รอสักครู่ ฝั่งเราก็มี carry หนึ่ง tank หนึ่ง mage mage สอง fighter หนึ่งนะฝั่งเขาก็มี mage หนึ่ง tank สอง carry สองนะฮะ ดูเหมือนยศเรากับยศเขาจะเท่ากันอยู่ที่ฝีมือกันแล้ว โอเค ผมก็จะมาเล่นให้ดู แล้วผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร อันนั้นนะฮะ เอ่ออะไรนะ ห้าอันดับตัวที่เก่งที่สุดนะฮะ อันนี้ผม cast เกมครั้งแรกเน็ตอาจจะไม่แรงนะฮะ บ้านผมเน็ตเน็ตไม่แรง ผมใช้สาม บี บี เน็ตเขาก็แรงอยู่ครับ มันก็ไม่ถึงกับแรงมาก อ่า ผมก็จะ cast ไม่เกินสิบสาม อ่าผมจะมาเล่นให้ดูก่อนแล้วกัน ตามดิ เอ้ยแหลกแหลกแหลก เดี๋ยวนึงครับ โอเคหายแหลกละ
Have against vivisection.
ออกของตามที่ผมออกเลยแล้วกันครับ เฮ้ย
Everlasting damnation. Tough choice.
เฮ้ยมาจากไหน เฮ้ยมาดักข้างหลังครับ เออ นี่ไง อยู่ไหนฮะ ฮะ เมดนะแรง ถ้ามันแบบเมดน่าจะแรงมาก เอ้ยเอ้ย บังอาจ ปล่อยไปมั่ง เฮ้ยใจเย็นซานิดใจเย็นโอ้โหซานิดเราเล่นไปบวกป้อมหนึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว โอ้ยฝั่งเขามาสองต้องถอย แล้วผมใช้มาแกนก้าไม่เป็น ผมใช้เป็นผมใช้ไม่นานละ เห็นยศผมล่ะ ปล่อยไป เดี๋ยวเขาป้อมกันครับ จัดการในวันนี้ มาทำไมให้อายบ้านนา ชักหนวลน้อยตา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 ยเอื้อตาย โอเค ผมเล่นกระโหลกมากเลยอันเนี้ย ผมเล่นไม่เก่งเอาจริงๆอ่ะ งั้นถ้าใครอยากจะ ดูผมชื่ออะไรดูครับ ผมก็ชื่อประมาณนี้แหละฮะ เฮ้ย อันตีมา อันตีมา เอชอ เม็ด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 ขาย้อนขาย้อน ไปบวกป้อม เฮ้ยย่อ เฮ้ยวืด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  โอ้โหไม่ทัน อ่าดี ก็ออกของตามที่ผมออกเลยนะ อันนี้ยังไม่ได้ออกเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ออกที่ผมออกนะ แต่ผมก็พอรู้อยู่ว่าออกอะไร เดี๋ยวผมคลิปต่อไปผมจะรีวิวมีนะ เออ เดี๋ยวผมต้องไป แอบร้อย อะไรครับ ทำอะไร ย่าย่า ย่าโอเค เพื่อนเพื่อนฮิวให้ เออ ผมฮิวให้เพื่อนแล้ว ก็ เออเฮ้ยมึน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  โดนอะไรอ่ะย่า เนี่ยท่าเขาแรงมากจริง เอ้ยเอ้ยเยอะเฮ้ย เดซซิ่งมาเดซซิ่ง แต่ผมเดียก็ซื้อ
ยี่สิบบาทครับ
แทงแทงมายี่สิบบาทร้านตีครับ
ไม่ใช่ ร้านที่ปทุมมั้ง เราไปปทุมมาดูสิ
คุณไปมา ในคลิปต่อไปผมจะรีวิวมีนะ มีนะเป็นตัวที่ผมถนัดที่สุดในอาร์โอวี
มีนะชื่ออะไรครับ
มันคือตัวในเกมนะ
อืมคิดว่าโจรสลัดผม
ผมจะรีบจบเกมไหมนะ อ้าวเฮ้ย ใส่ท่าใส่เพื่อน
ให้ไปตามคุณฟลิปมาด้วยไหมครับ
เออ เออ
ให้ตามคุณฟลิปมาด้วยไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ อะไรหย่อนหย่อนหย่อนทำอะไรเอ้ยเอ้ยหย่อนเอ้ยเอ้ยเยอะ เยอะเยอะ ไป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 จัดป้อมจัดป้อมจัดป้อม ปุ้ง อยากจะบอกนะว่าถ้า ถ้าเนี่ยลอยป้อมได้สบาย เฮ้ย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  แลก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 ตาย
โอ้
คีซี่นี่โหดมาก คลิปนี้ผมว่าไม่จบแล้วง่ายๆแล้วล่ะ อาจจะมีตอนสองนะฮะ
เดี๋ยวผมไปตามคุณฟลิตมาช่วยคุณดีกว่านะ
ช่วยทำไม
ช่วยช่วยช่วยต่อสู้เนี่ย เดี๋ยวผมไปตามคุณฟลิตให้นะ
Shoot! I'm all out of baby screams.
ไม่ไม่ต้องหรอก ผมจะรีบจบเกมละ เหลืออีกสามนาที สามนาทีไม่รู้จะทันวะนะ
ผมเหรอ ทันดิผมไปตามคุณฟลิตรอแล้วกันฝากหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งเล่นนะครับรอกับผมด้วยนะครับ
ไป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 เฮ้ยคีซี่
I don't know what people have against vivisection.
เอาคีซี่ฝั่งเราอ่ะ เพิ่งรู้น่ะ เฮ้ยคีซี่ใจเย็น
Take a nap.
ผมรีบจบเกมเลยแล้วกัน รีบจบเกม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  ปฏิเสธไปครับ จบเกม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  เฮ้ยคีซี่มาทำไม เออ เออไม่ทัน ไม่นะ เออดี ผมดันป้อมแตกกันทีเดียวเลยนะ โจมตีเลยโจมตีโจมตี เปิดมาศึกแรกไม่รู้จะชนะเปล่า
Power? Everlasting damnation. Uh, tough choice.
อ่าโอเค
An ally has been defeated.
คีซี่ฝั่งเราโดนเขาฆ่าครับ อืออืออือใช้ได้ไปใช้ได้ไปใช้ได้ไป จึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยวิ่ง เออตาย ดันไม่ทันจริงๆ โอเคครับคลิปแรกก็ขอไว้แค่นี้ก่อนเลยกันนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้พวกเรานะครับ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ